โอ๊ยโอ้ยไม่แตก อันนี้ไม่ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปแกล้งจูนกันนะคะทำคลิปแกล้งจูนกันนะคะ ซึ่งเราห่างหายจากการทำคลิปไปนานเนาะเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลานะคะ ตอนนี้จูนเขากำลังทำคลิปทดลองอยู่นะ เดี๋ยวเราไปแกล้งจูนกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปแกล้งจูน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง jooninfinity Channel ด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Joon Infinity Channel นะครับเอาวันนี้นะครับเราไม่ได้ทำคลิปรีวิวเกมเราไม่ได้ทำคลิปแกล้งแฟนนะครับหรือว่าเราไม่ได้ทำคลิปแชร์การพนันนะครับวันนี้เราจะมากลับมาทำคลิปทดลองนะครับทำคลิปทดลองนะครับในบ้านนะของเรานะตอนนี้เราอยู่ในบ้านนะครับ คลิปทดลองของเราวันนี้เกี่ยวกับ ไข่ไก่นะฮะไข่ไก่เราจะทำ ตั้งไข่ไก่นะครับด้วยการฝึกสมาธินะในการตั้งไข่ไก่นะอันนี้ผมเคยทำไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะครับที่ร้านนะตอนนั้นทำกับพื้นนะครับอันนี้เราจะลองมาเปลี่ยนทำที่กระจกนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเราทำไม่ได้เรามีตัวช่วยนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ เหรียญนะครับเหรียญไม่ว่าจะเป็น5 บาท10 บาทก็ได้นะครับแต่เราจะบอกเทคนิคนะครับว่าจะใช้ฝั่งไหนนะครับมันมีฝั่งหัวกับฝั่งก้อยเนาะเดี๋ยวเราลองเพียวๆกับกระจกก่อนนะครับว่ามันได้หรือเปล่านะครับเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ วางนะแล้วเราก็ดูนะครับว่ามุมไหนนะว่ามันถ่ายน้ำหนักไปทางไหนนะครับ อันนี้มันก็จะยากหน่อยนะครับเพราะมันเป็นกระจก ไข่แนะนำนะครับถ้าจะทำก็แนะนำให้เอาไป แช่เย็นก่อนนะครับไม่จำเป็นจะต้องฟิตนะ เหมือนให้ไข่มันเซ็ตตัวก่อน นี่ครับยากนิดนึงนะฮะ ได้ไหม ต้องใช้สมาธิหน่อยนะครับอันนี้ โอ้ เสียดายครับไม่ได้นะครับมันต้องใช้สมาธิมากๆเลยนะครับเพราะว่ากระจกมันลื่นกับพื้นนะ ถ้าไม่ได้จริงเราต้องใช้ตัวช่วยนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับสำหรับกระจกนะแต่ถ้าพื้นผมเคยลองทำได้นะครับลองไปดูที่คลิปได้ครับ เราจะมีตัวช่วยนะครับโดยใช้อันนี้เราใช้เหรียญ5 บาทนะครับแต่ว่าเราไม่ใช้ฝั่งนี้นะครับฝั่งโป้นะเราจะใช้ฝั่งก้อยนะครับ ฝั่งด้านหลังนะครับ ก็จะบอกเทคนิคก็คือฝั่งด้านหลังจะมีรอยนะครับ มีรอยเยอะนะครับ ก็สามารถอาจจะทำให้ไข่นะครับ ตั้งตรงได้นะครับ โดยไม่ต้องใช้สมาธิอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีสมาธิด้วยการมือนิ่งสักนิดหน่อยนะครับ ดูกันนะครับว่าเราจะตั้งไข่บนเหรียญได้หรือเปล่านะครับ นี้นะครับ อีกหนึ่งรอบนะ
มันทำมันยากอ่ะ
มันก็ยากนะ ไม่ได้สักที
จูนก็อย่าพูดเยอะสิ เงียบๆ
ได้แล้วครับ
เห็นไหมเขาไม่พูดแล้วทำได้เลย เขาลองทำบ้างดิ
ไม่พูดแล้วได้เลย
ลองทำบ้างดิ
นี่ฮะลองดูนะฮะ อย่างที่บอกครับ ต้องมีสมาธิฮะ ถึงมีเหรียญแล้วก็ต้องมีสมาธินะครับ
แต่ถ้าตรงกระจกยากใช่ปะ
ใช่ ตรงกระจกยากหน่อยนะครับ
เขาอาจจะทำได้ก็ได้นะ โอ้ยเขาไม่ค่อยมีความอดทนนะ เอาเหรียญนี้ขึ้นเหรอ ตรงก้
ใช่ เอาฝั่งก้อยขึ้นครับ
อยขึ้น
ฝั่งก้อยขึ้น เพราะว่าฝั่งก้อยจะมีรอยหยักเยอะนะครับ
เริ่มหงุดหงิดละ เฮ้ย เก่งไหม
ใช่ครับ ต้องมีความพยายามสักหน่อยนะครับ อันนี้นะครับ
เสร็จยัง
โอ้ย นี่ครับท่านผู้ชมนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็คือฝั่งก้อยนะ เราต้องใช้ฝั่งก้อยนะครับ อีกหนึ่งทีนะฮะ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ว่าเราจะได้อีกหนึ่งรอบเอ้ย เอ้ย ที่รักทำไรอ่ะ เลอะเทอะไหมเนี่ย โหเจ็บ
เจ็บปะ
เจ็บ
เขาหมักผมให้
พอแล้ว
เป็นไง
โอ้ย พอแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่แตกเจ็บ โอ้ยนี่มันเจ็บ
เจ็บปะ
มันไข่ไม่แตกอะพอแล้ว ทำความสะอาดด้วย
ทำไมอ่ะ ไม่โกรธเขาเปล่า
ไม่โกรธไม่โกรธ
ปิดคลิปที ปิดคลิปที
อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่อง Jooninfinity Channel ด้วยครับผม วันนี้ไม่รู้เป็นคลิปอะไรเลยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
แล้วเธอจริง